ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบสายงานวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวกับอาหาร สาขาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหาร
จะสร้างให้คุณเป็นนักวิจัยและนักพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารที่มีคุณภาพครับ สวัสดีครับ ผมนายธนากรเนียมน้อยนะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชิชนกพิมพล สาขาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารค่ะ
สาขานี้นะครับน้องๆจะได้เรียนกับหลักการแปรรูปอาหารนะครับ แล้วก็การวิเคราะห์คุณภาพอาหารทางด้านเคมีกายภาพจุลินทรีย์ครับผม แล้วก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหาร แล้วก็ออกแบบบรรจุภัณฑ์สำหรับอาหารด้วยครับ
สำหรับผู้ที่จบสาขาอุตสาหกรรมการแปรรูปอาหารนะคะ ก็จะสามารถ ประกอบอาชีพทั้งในหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็เอกชนได้นะคะ ทั้งในด้านการประเมินคุณภาพอาหารนะคะ และก็ ควบคุมคุณภาพของอาหารค่ะ แล้วก็จะมีนักวิจัยนักพัฒนาของผลิตภัณฑ์อาหารนะคะ